ตอนที่แปด แต่งตัวสวยจัง จบแล้วจะมีตังค์ซื้อกระโปรงสวยๆกับรองเท้าส้นสูงใช่ไหม คนแต่งตัวแปลกแยกจากหนุ่มสาวออฟฟิศนั่งมองคนทำงานผ่านกระจกใสของร้านกาแฟใต้อาคารบริหารหลักทรัพย์ชื่อดัง อวัสดาสูดลมหายใจลึกๆแล้วดูดน้ำหวานไร้กาเฟอีนอึกหนึ่ง นี่คือสิ่งแรกที่คนเป็นแม่ต้องเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เพื่อเจ้าก้อนในท้อง คนอย่างแพรไม่สั่งกาแฟเย็นเนี่ยนะ สโมสรนิสิตทันตแพทย์ต้องไม่เชื่อ มุมปากอวัสดาโค้งลงมองน้ำหวานสีส้มเหลืองราคาแพง ค่อยไปเบิกกับพ่อเจ้าก้อนแล้วกัน คิดอะไรเพลินๆคนที่หล่อนรอคอยก็ผลักประตูเข้ามาส่งเสียงเรียก น้องแพรมานานแล้วเหรอ อวัสดาเงยหน้ามอง หล่อนลุกขึ้นยืนและยกมือไหว้ สวัสดีค่ะนะส้มไม่นานเลยค่ะ จ้า สาวออฟฟิศในชุดเสื้อสูทกับกระโปรงทรงสอบสีดำดูคล่องแคล่วเหมาะสมกับตำแหน่งผู้จัดการบัญชีน้องสาวคนเล็กของแม่อวัสดานั่งลงแล้วสั่งเครื่องดื่ม อเมริกาโน่เย็นแก้วหนึ่งจ้ะแพรสั่งแล้วเหรอเดี๋ยวคิดเงินรวมแล้วกัน เออแพรจ่ายไปแล้วค่ะ อ้าวอย่างนี้นะก็ไม่ได้เลี้ยงนะสิเอ๊ะวันนี้ไม่สั่งกาแฟ น้าสาวอายุห่างจากอวัสดาแค่เจ็ดปีทำหน้าประหลาดใจ หลานสาวกลืนน้ำลายท่าทางลำบากใจ ค่ะเดี๋ยวนอนไม่หลับ ร่างบางในชุดนิสิตใจเต้นแรงหล่อนกำลังจะสารภาพความผิดที่น่าจะยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยกระมัง อ๋อ ว่าแต่แพรมีอะไรเหรอการเรียนมีปัญหาอะไรไหม น้าสาวถามด้วยความเป็นห่วงตั้งแต่หลานสาวเข้ามาเรียนในกรุงเทพทางบ้านก็ฝากฝังให้หล่อนดูแลอยู่ห่างๆมีไม่กี่ครั้งที่อวัสดาจะขอความช่วยเหลือ หลานคนโตของสาวโสดเลื่อนหน้าเข้ามาใกล้ น้าส้มแพรมีเรื่องสำคัญ น้าสาวได้ยินดังนั้นก็ตาโต หล่อนหยุดดื่มเครื่องดื่มเย็นแล้วพยักหน้า อวัสดาย้ำอีก น้าส้มห้ามเสียงดังห้ามบอกแม่ด้วยแพรยังไม่พร้อม อะไรเหรอมีแฟนเหรอ น้าสาวยิงคำถามถึงมีก็ไม่เห็นเป็นไรแพรโตแล้ว ผู้ใหญ่ให้ความเห็นแม้ระหว่างที่พูดจะนึกถึงพี่เขยที่เป็นกำนันอยู่บ้านนอกก็ตามพี่ไผ่จะตกใจไหมเนี่ยอวัสดาส่ายหน้า สัญญาก่อนว่าจะไม่บอกพ่อกับแม่ เฮ้ยพูดงี้แสดงว่าเรื่องใหญ่นะสิน้าจะไม่กล้าบอกได้ไง คนที่โตกว่าเริ่มเห็นเขาปัญหารางๆเด็กยังไม่โตขู่ฟองั้นแพรไม่บอกจะตัดสินใจเอง เดี๋ยวเดี๋ยวน้าสาวคว้าแขนเรียวเล็กของวัยรุ่นแทบไม่ทัน เฮ้อฮอร์โมนพลุ่งพล่านหรือยังไง แล้วแพรจะเอาความคิดน้าไปตัดสินใจเหรอ ถ้าน้าคิดผิดล่ะ พ่อแม่แพรโตกว่าน้ามาก ที่น้าหล่อนพูดก็มีเหตุผล แม่วัยใสเริ่มสงบสติอารมณ์ ยังไงแพรก็ต้องบอกที่บ้านอยู่แล้ว แค่ตอนนี้ยังไม่อยากบอกน้าส้มจะไม่ช่วยแพรเลยเหรอ ผู้จัดการบัญชีคิดหนัก หรือว่าปัญหาของหล่อนจะเป็นเรื่องใหญ่มากๆ ยังไงก็รับฟังไว้ดีกว่าให้หลานไปแก้ไขแบบผิดๆเองไม่ใช่หรือ โอเคน้าจะยังไม่บอก รอให้แพรบอกแม่เอง เมื่อคนที่อวัสดาไว้ใจมากที่สุดให้คำสัญญา ก็ถึงเวลาแล้วกับเรื่องที่ยากที่สุด อวัสดานั่งนิ่ง ผิดกับหัวใจที่เต้นแรงทุกวินาที น้าส้ม แพรท้อง ปลื้มทำไมเอาเท้าไกวเปลน้องอย่างนั้นล่ะ ถ้าไอ้เสือมารู้ความมันจะเสียใจนะ เสียงแม่บังเกิดเกล้าตะโกนจากในครัว ลูกชายอายุใกล้สี่สิบปลายตามอง ไอ้เสือ สีดำบนเปลผ้าที่พ่อผูกให้ แหม เป็นแค่หมา แม่เรียกลูก ลูกชายคนเดียวชักจะหมั่นไส้เท้าสะอาดสะอ้านขยับแรงขึ้นอีก จนหมาขนฟูสะดุ้งตื่นร้องเอง ปลื้ม เดี๋ยวมันช็อก ผมปั๊มหัวใจให้มันก็ได้ แกไม่ใช่หมอหมาซะหน่อย คุณนายอรนาถสวมเสื้อผ้าฝ้ายแขนกุดกับกางเกงผ้าขายาว เดินซอยเท้ามาอุ้มหมาสีดำขนสวย ไอเสือครางเสียงอ้อนเมื่อถูกลูบหัว ไม่ต้องตกใจนะลูก โอ้ยรักกันปานจะกลืนกิน ลูกชายตัวจริงกรอกตามองเพดานบ้านเก่าริมน้ำ กลิ่นควันบุหรี่ลอยจากชาระเบียงหน้าบ้านเข้ามาในห้องกินข้าว พ่อเก้าของเขาหรือนายแพทย์ทศวรรษสวมแว่นสายตายาว ปากคาบบุหรี่ มือถือหนังสือพิมพ์ยื่นออกไปเกือบสุดแขน บนตักมีสุนัขขนฟูสีน้ำตาลตัวสั้นนอนหลับอยู่ เขาไปเรียนสิบกว่าปี พ่อแม่หาลูกใหม่มาแทนก็หลายรุ่นแล้ว ไอ้ขนฟูพวกนี้อายุเท่าไหร่เชียว อยากรู้นักถ้ามีหลานให้เลี้ยง เจ้าพวกนี้จะกลายเป็นหมาหัวเน่าหรือเปล่า วันนี้ว่างเหรอ ไม่ทำวิจัยหรือไง วันนี้โดด ผู้ชายมีเรื่องคิดไม่ตกตอบเสียงขุ่น ผมเผ้าชี้ฟู เขาสวมเสื้อยืดกับกางเกงขาสั้น นั่งยืดขาอยู่กับพื้นกระเบื้องที่นอนเล่นกับไอ้เสือเมื่อกี้ ไม่เหมือนอาจารย์ประวัติที่โรงพยาบาลแม้แต่น้อย อ้าว โดดได้ด้วยเหรอ ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้าอยากจะโดด แม่มองเขาด้วยแววตาขุ่นเคือง ก็ที่ไม่ค่อยกลับบ้านน่ะ อ้างว่าติดวิจัยนี่นา แม่ อะไร มานี่หน่อย ลูกชายที่ไม่เด็กแล้วเริ่มออดอ้อน มือหนาตบที่พื้นใกล้ๆตัว อรนาถหรี่ตาลง ไปก่อเรื่องมาแน่ๆ กระนั้นก็กอดลูกชายขนดำเมี่ยวไว้กับอก แล้วเดินไปนั่งพับเพียบ ประวัติเอนตัวลงนอนตัก กะว่าจะมีบทซึ้งระหว่างแม่ลูก ขาหลังไอ้เสือก็เหยียบเต็มหน้าเขา ไอ้ลูกหมา หางฟูของมันโดนหมอใจร้ายรังแกไอเสือตะกายอยู่กับอกหญิงสูงวัยอย่างตกใจ อย่าทำน้อง แม่เข้าข้างมันน่ะ มันตัวนิดเดียวเองปลื้มแกไม่อยู่แม่ก็เลี้ยงพวกมันแก้เหงาเนี่ย ลูกชายเป็นอะไรก็ไม่รู้จะสี่สิบอยู่แล้วยังจะน้อยใจอีก ประวัติหัวเสียล้มตัวเอาศีรษะหนุนตักแม่ตามเดิม แม่อยากมีหลานไหม อยากสิแกหาเมียได้แล้วเหรอ อรนาเลิกคิ้วถามประวัติจับหางฟูบกเล่นไปมา มีลูกแล้วนะแม่ หา ผู้ชายตัวโตลุกขึ้นนั่งแล้วหันมาสบตาผู้เป็นแม่ เสียงของคนที่ยังไม่รู้ตัวว่าเป็นปู่ลอยมาจากหน้าบ้าน เสียงดังอะไรกัน ไปทำเขาท้องแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะแต่งด้วย ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนลดเสียงลงแต่แม่ยังตะโกนอย่างร้อนใจ แกก็เลยปล้ำเขา เออเข้าใจผิดกันนิดหน่อย ประวัติอึกอักอรนาทนไม่ไหวรีบลุกขึ้นกอดไอ้เสือเดินไปหาสามีพร้อมส่งเสียงดังลั่นบ้าน พอเก็บทองได้เท่าไหร่แล้วไปเอามาสิเอาทองไปวางเขาจะได้เอาหลานมาให้เรา อวัสดาเดินตามน้าสาวขึ้นลิฟต์คอนโดสูงมาจนถึงห้องนฤมลแตะคีย์การ์ดเปิดประตูหลานสาวชะโงกหน้าเข้าไปดู ห้องน้าส้มไม่มีใครอยู่ด้วยเหรอ อย่าฉันโสด สิงเปล่า เสียงเด็กยังไม่โตเหยาพร้อมกับทำหน้าล้อเลียน จะไปฟ้องยายหรือไง หญิงสาวรูปร่างสะโอดสะองในวัยสามสิบสองหันกลับมาแวะใส่หลานสาว อวัสดาเม้มปากเลิกหยอกเย้าอีกฝ่าย ไม่ถามแล้ว คนไม่ซิงแล้วแน่ๆยกเป้เบาหวิวเดินเข้ามาในห้อง แพรอยู่หอสะดวกกว่านะไม่ต้องขนเสื้อผ้าไปมา ศุกร์เสาร์มานอนที่นี่แหละเอาแลบเอาหนังสือมาอ่านนี่ แลบไม่ได้แบกมาหรอกเดี๋ยวอารามไฟไหม้ดัง เจ้าของห้องมองคุณแม่วัยใสที่ดูไม่ออกว่าตั้งครรภ์เปิดเป้แล้วจะเรียงข้าวของส่วนตัว ให้แพรนอนไหนอะ ห้องนะ สาวโสดพยักพเยิดไปที่ห้องส่วนตัวปล่อยไว้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวมีใครมาหาหรือโดดตึกละยุ่งเลย วันธรรมดามานอนไหมล่ะแพรประหยัดแอร์นะ ร่างบางที่เดินเข้าห้องนอนสลับกับห้องน้ำเพื่อจัดของส่งเสียงตอบ ไม่เอาอะไกลมากตื่นไม่ทัน น้าสาวที่เก็บหอมรอมริบซื้อคอนโดกลางเมืองเบ้ปากใส่ แหมติดบันได บี ที เอส ขนาดนี้ยังบ่น แล้วพ่อหลานเขยของน้าน่ะเขาเลี้ยงแพรได้เหรอ เขาก็ทำงานนั้นนะบอกให้จดทะเบียนแล้วย้ายไปอยู่คอนโดเขาแต่แพรอยากต่างคนต่างอยู่มากกว่าส่งค่าเลี้ยงดูมาก็พอแล้วทำไมไม่จดล่ะสมัยนี้แย่งผัวแย่งเมียกันง่ายจะตายเดี๋ยวอยู่ๆก็กลายเป็นเมียน้อย ผู้จัดการสาวเท้าสะเอวถาม โอ้ยนะแพรไม่ได้คบเขานะไปผับตื่นมาอีกทีก็ไม่ซิงแล้วจดไปเดี๋ยวก็หย่าอย่างนี้แพรไม่ต้องติ๊กช่องหย่าร้างไปตลอดชีวิตหรอ นั่นล่ะหล่อนหาข้อมูลทุกเว็บบอร์ดแล้ว ในเมื่อตอนนี้ยังไม่มั่นใจว่าอยากจะอยู่กับพ่อเจ้าก้อนไปตลอดชีวิตใครจะกล้าจดน้าสาวขมวดคิ้ว แล้วการไม่จดทะเบียนกับมีลูกหนึ่งแล้วไม่มีสามีเนี่ยไม่ต้องติ๊กช่องหย่าร้างเหรอ คนยังเรียนไม่จบตาโต อุ๊ยจริงด้วยแต่แพรยังไม่เคยแต่งงานจะหย่าร้างไม่ได้สิแค่มีลูกเอง นฤมลยกมือกุมขมับกับคำว่าแค่มีลูกเองเออไปแล้วหรือไงหลานฉัน วันนี้นอนซะสูงเลยฉันอะไรเนี่ย คนไม่เคยมีเงินเดือนส่งเสียงถามนฤมลรินน้ำเย็นมาวางที่โต๊ะรับแขก ยี่สิบห้า อวัสดาเดินมานั่งที่โซฟาหนังนุ่มเด้งจิบน้ำแล้วพูดเสียงใส เท่าอายุแพรเลย พอได้สารภาพกับคนใกล้ชิดนิสิตสาวก็ผ่อนคลายขึ้นสมาร์ทโฟนรุ่นท็อปเมื่อสามปีที่แล้วสั่นแทนเสียงเรียกเข้า เจ้าของยกหน้าจอขึ้นดูประวัติหล่อนลอบกลืนน้ำลายจะรับสายพ่อของลูกต่อหน้าน้าเนี่ยนะรับสิแพรเพื่อมีเรื่องสำคัญคนทำงานทำการร้องบอกหลานสาวถึงกับสะดุ้ง ค่ะค่ะฮัลโหล สาวน้อยรับสายเสียงอ้อมแอมกินข้าวหรือยัง เขาถามเรื่องอาหารการกินปกติก็จะแชทถามแชทเตือนให้กินวิตามินอยู่แล้วทำไมจะต้องโทรหาด้วยก็ไม่รู้อวัสดาขมวดคิ้วยังเลยออกไปกินข้าวกันไหม คนรับสายเลิกคิ้วอ๋อที่โทรมาเพราะจะชวนไปกินข้าวหรอกหรือวันนี้วันศุกร์นี่นาแพรอยู่กับน้ามานอนค้างที่คอนโดของน้า ถ้าอย่างนั้นก็ชวนน้าออกมาด้วยสิจะได้รู้จักกันประวัติพูดในสิ่งที่เด็กสาวคิดไม่ถึง หล่อนได้ยินก็นิ่งอึ้งไปนฤมลขมวดคิ้วตั้งแต่หล่อนบอกว่าอยู่กับน้าลางสังหรณ์บอกว่าปลายสายต้องไม่ธรรมดาแน่ๆสาวโสดฐานะมั่นคงเดินมาอยู่ตรงหน้าหลานสาวที่กำลังถือโทรศัพท์แนบหู ใครเหรอแพรหล่อนถามเสียงเข้มอวัสดาเหมือนโดนคาดคั้นจากสองทาง เออชวนมาก็ได้อยากกินอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า เดี๋ยวเออแพร เจ้าของห้องฟังเสียงอืออามานานจนทนไม่ไหวหล่อนเท้าสะเอวถามเสียงดัง หมอนั่นใช่ไหม และก็ไม่รอฟังคำตอบจากหลานสาวนฤมลกระชากโทรศัพท์มาคุยด้วยตัวเอง คุณใช่ไหมที่ทำหลานสาวฉันท้องน่ะ แม่เจ้าก้อนตกใจกับถ้อยคำของน้าสาวจนสติแทบหลุดโอ้ยน้าส้มเขาแก่กว่าน้าส้มอีกนะ